ถ้าพูดถึงร้านส้มตำนะฮะคุณนึกถึงร้านแบบไหนครับส้มตำเนี่ยอาจจะเป็นอาหารหลักของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันมีตั้งแต่ระดับคุณป้าข้างทาง ยันระดับมิชลินสตาร์เลยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าร้านเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับรสชาติของอาหาร แต่ถ้าเกิดว่ามีที่ที่หนึ่งที่ทั้งสองอย่างมารวมกันเนี่ยคงจะดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ HereA วันนี้นะครับก็จะพามาพบกับร้านส้มตำที่เป็นมากกว่าร้านส้มตำนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคงคุณภาพระดับพรีเมียมมาตลอด 15 ปีแล้วนะฮะที่นี่ก็เป็นสาขาที่ 10 ของเขาละก็ถือว่าเป็น flagship store ของเขาเลยนะครับบ้านส้มตำสาขาบางนาครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ยเขาใส่ใจจริงๆนะครับแม้กระทั่งการเลือกวัตถุดิบ แล้วก็การปรุงรสชาติอาหารภายในร้านนะครับ อย่างตำหลวงพระบางเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนู signature แล้วก็เป็นเมนูขายดีของเขาเลย รวมไปจนถึงการวาง direction ของร้านนะฮะเขาเอาความหมายของคำว่าบ้านก็คือสถานที่ที่เราอยู่แล้วมีความสุขมีความอบอุ่น เหมือนกับถ้าเรามากินอาหารที่นี่ก็เหมือนกับกินอาหารที่บ้านนะฮะเขาก็เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในร้านแล้วก็ภายนอกร้าน และบริเวณรอบๆร้านด้วยเหมือนกันครับ จะบอกว่าที่เนี่ยมีความพิเศษกว่าที่อื่นอีกนะครับก็คือตั้งแต่บริเวณพื้นที่ละเขาตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดกว่า 4 ไร่นะฮะแล้วก็แบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็จะเป็นหอมคาเฟ่นะฮะส่วนที่ 2 ก็จะเป็นบ้านส้มตำและส่วนที่3นะครับก็คือพื้นที่สีเขียว และพื้นที่สีเขียวระดับ community นะฮะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างคาเฟ่แล้วก็ร้านส้มตำนะฮะก็ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นปอดของชาวบางนาไปโดยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบริเวณแถวๆเนี้ยไม่มีต้นไม้แม้ต้นเดียวเลยฮะแต่ดูตอนนี้สิครับ แล้วสีที่ทางร้านเลือกใช้นะครับก็เป็นสี American Clay Number 5 โดยสุภาสตูดิโอนะฮะเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นผู้เลือกสเปคสีมาจาก Paint FX นะครับตัวสีเองเนี่ยมีลักษณะเป็นสีดินอมส้มนะฮะให้ความรู้สึกอบอุ่นสบายตา แต่ในทำนองเดียวกันเนี่ยสีเนี่ยเขาตัดกับตัวธรรมชาติที่อยู่แวดล้อมของร้านด้วยเหมือนกันครับ
โดยต้นกำเนิดของสีแบรนด์นี้เนี่ยกำเนิดที่มลรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านดินของชนเผ่าอินเดียนแดงทาออสนะครับมรดกทางสถาปัตยกรรมอายุกว่าพันปีเลย และเมืองบ้านดินซานตาเฟ่นะครับโดย American Clay นะครับก็เป็นผู้ผลิตดินฉาบผนังสำเร็จรูปที่เสาะหาวัตถุดิบจากแหล่งดินธรรมชาตินะครับที่ปลอดสารพิษภายในประเทศเนี่ยมาผสมกับผงสีที่ผลิตจากสินแร่ธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ดินฉาบผนังที่มีสีสันสดใสสวยงามนะครับไม่ซีดจางไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับและยังนำมาสร้างสรรค์สีที่แตกต่างกันไปได้มากถึง 224 เฉดสีนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมี Alumina Color Series 15 เฉดสีขาวใน American Clay Forte ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันความงามของสีขาวที่ Interior Designer สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้ได้รับแสงเงาที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ โดยลักษณะของตัวอาคารถูกเชื่อมต่อในรูปแบบ Spiral Shape นะฮะ เริ่มตั้งแต่คาเฟ่ที่มีเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ผังภายในเนี่ยเป็นรูปวงกลมนะฮะ แล้วก็มีเส้นทางเดินเนี่ยโค้งต่อออกไปยังส่วนของร้านบ้านส้มตำ ซึ่งการวางโต๊ะภายในเนี่ยก็จะจัดเป็นแถวเป็นแนว และปลายสุดของอาคารเนี่ยนะครับก็จะมีหลังคาทรงจั่ว ซึ่งเป็น signature ของที่นี่ด้วยครับ ตัวอาคารแล้วก็สวนด้านหน้าเนี่ยยังถูกออกแบบให้ค่อยๆ ยกระดับจากคาเฟ่ขึ้นไปนะฮะทำให้ตัวอาคารของบ้านส้มตำเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับคาเฟ่1เมตร50 เซนนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่พอดีกับระดับสายตาของคนที่นั่งอยู่ในคาเฟ่นะฮะทำให้รู้สึกว่า เรานั่งเนี่ยแล้วก็ถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดยตัวร้านเนี่ยก็ได้คุณสุวพัฒน์ชูดวงนะฮะทายาทรุ่นที่ 2 ของบ้านส้มตำซึ่งเป็นสถาปนิกผู้ก่อตั้งสุภาสตูดิโอนะฮะเป็นทั้งหนึ่งในเจ้าของร้านแล้วก็ผู้ออกแบบนั่นเองครับ
จริงๆแล้วตัวสีส้มเนี่ยเขาก็คุมธีมมาจากตัวโลโก้ของร้านนะฮะก็เป็นสีส้มเสื้อพนักงานเองเนี่ยก็เป็นสีส้มด้วยเหมือนกันครับ ผมเคยอ่านบทความของคุณจนจันไดนะครับที่เขาเป็นผู้จุดกระแสการสร้างบ้านดินในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นปรมาจารย์ทางด้านการใช้สีดินเขาไปพบบ้านดินโบราณนะฮะแล้วก็เป็นมรดกโลกด้วยที่เมืองทาวนะครับรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งตัวรัฐเนี่ยจะอยู่ทางประมาณตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนะฮะความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่บ้านเนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่ภูมิอากาศแปรปรวนมากนะฮะอยู่ในทะเลทรายกลางวันร้อนกลางคืนหนาวแต่ถ้าเราเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสบายตัวไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปเขาเลยนำเอาความคิดเนี่ยมาสร้างบ้านในประเทศไทยแล้วก็สร้างบ้านให้กับภรรยาเขาที่อเมริกาด้วยเหมือนกันครับ และที่สำคัญนะครับสีที่เขาเลือกใช้ก็เป็นสี American Clay เช่นเดียวกันนะฮะที่เขาเลือกอันนี้เพราะว่ามันปลอดภัยจากสารเคมีแล้วก็หาง่ายในรัฐนิวเม็กซิโกนะฮะเพราะว่าสำนักงานของ American Clay เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันครับ คุณจนจันไดนะครับก็กล่าวว่าการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยไม่ใช่แค่การกินอาหารที่ปลอดสารพิษอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่เป็นการดูแลทุกมิติของชีวิตให้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะว่าชีวิตเนี่ยมีความสำคัญการสร้างบ้านดีๆสักหนึ่งหลังเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่มากที่สุดให้กับสมาชิกทุกคนในบ้านด้วยครับ คุณสมบัติพิเศษของสีดิน American Clay นะครับจะทนทานต่อความซีดจางได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวสีเนี่ยเขาทำมาจากแร่ธรรมชาติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทนต่อสิ่งสกปรกนะฮะแล้วก็การทำความสะอาดเนี่ยสามารถทำได้ง่ายเลยแล้วรูพรุนในเนื้อดินนะครับยังเป็นฉนวนกันความร้อนนะฮะที่รักษาแล้วก็ปรับความชื้นแล้วก็อุณหภูมิภายในอาคารเนี่ยให้อยู่คงที่ตลอดเวลานะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังช่วยลดการใช้พลังงานภายในอาคารได้ด้วยเหมือนกันครับ
ซึ่งความพิเศษของสีดิน American Clay นะครับคือสามารถใช้ซ้ำได้ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราต้องการจะย้ายบ้าน เราก็สามารถฉีดน้ำใส่ผนัง เพื่อให้สีดิน American Clay เนี่ยเปลี่ยนสภาพเป็นโคลน และขูดไปใช้กับผนังบ้านหลังใหม่ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อสีใหม่เลยครับ จึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมกับคนที่รักสิ่งแวดล้อมนะฮะเนื่องจากดินที่ใช้เนี่ยไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี ผนังดินจึงยังคงสภาพธรรมชาติอยู่ ไม่ว่าจะผ่านการใช้งานมานานมากแล้วก็ตามนะครับสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนพื้นผิวได้ใหม่ตามเท่าที่ต้องการเลยครับ โดยสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ เพียงฉีดน้ำให้ผนังเปียก และปรับแต่งด้วยเกลียงฉาบ หรือเปลี่ยนเฉดสีด้วยเทคนิค lime wash นะครับ ที่ผสมแม่สีกับปูนหมัก แล้วใช้แปรงทาสีทากับเกลียงฉาบทับลงไปบนผนังเดิม ก็จะได้ความงามที่มีเอกลักษณ์นะครับ คือมีมิติของสีอ่อนเข้มที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เรียกว่า blooming effect ถ้าหากต้องการย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่ง ก็สามารถกระเทาะออกแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมดเลยครับ
เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีสะอาดทำมาจากวัสดุธรรมชาติ 100% ซึ่งได้รับการรับรองนะครับว่าเป็น Zero VOC นะครับคือปลอดสารระเหยแล้วก็สารเคมีที่เป็นพิษ อีกทั้งนะครับก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นคาร์บอนต่ำนะฮะตั้งแต่ขบวนการผลิตยันถึงการขนส่งและการใช้งานนะครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าสีทาบ้านปกติทั่วไปถึง 28 เท่านะฮะซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่ให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ จะเห็นได้ว่าการจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะฮะจะต้องคิดให้กว้างและคิดให้ไกลกว่าตัวธุรกิจแล้วก็ตัวเม็ดเงินนะฮะอย่างที่นี่นี่เองนะครับเขาให้ความสำคัญกับลูกค้าค่อนข้างมากเลยนะฮะอย่างสีที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นสีที่มีความสวยงามปลอดภัยปลอดสารพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มาถึงที่เขาละก็ขอสั่งอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแล้วก็งาน Design สวยๆในครั้งต่อไปครับ